เรียกว่าอุตมะกับสนธิรัตน์ comeback ก็ว่าได้ เปิดตัวพรรคการเมืองใหม่ ชื่อว่าพรรคสร้างอนาคตไทย บอกว่าพรรคนี้จะไม่ขวาสุดโต่งซ้ายสุดขั้วและจะขอเป็นทางเลือกให้คนไทยครับ ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นายอุตมะสาวนายนพร้อมกับนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเปิดตัวพรรคสร้างอนาคตไทยและผู้ร่วมก่อตั้งพรรค โดยมีการเปิดตัวทั้งอดีตนักการเมืองโดยเฉพาะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐที่เพิ่งจะลาออกมาคือนายสุพลฟองงามนายสันติกีรนันท์นายนิพิษอินทรสมบัติอดีตแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ นายวัชระกันนิกาอดีตโฆษกหลายกระทรวง นายมนตรีขออภัยครับนายมนชีพศิวนางกูลนักร้องนักดนตรีชื่อดังรวมถึงคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆและปราชญ์ชาวบ้าน นอกจากนี้ยังมีนักการเมืองเข้าร่วมสังเกตการณ์นะครับดูการเปิดตัวก่อนที่จะตัดสินใจเข้าร่วมทำงานด้วย เช่นนายสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่มีความสนิทสนมกับนายอุตมะ ส่วนนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยและรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้มาร่วมงานเปิดตัวครั้งนี้ด้วยนะครับ ทั้งนายอุตมะ ทั้งนี้เนี่ยนายอุตมะได้พูดตอนหนึ่งว่าพรรคนี้เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาประเทศไม่ได้เกิดมาเพราะการเลือกตั้งพร้อมหวังว่าพรรคจะเป็นหนึ่งในเสาหลักของการเมืองไทย การทำงานของพรรคจะไม่ซ้ายสุดขั้วไม่ขวาสุดโต่งไม่โกงไม่ปล้นชาติแต่จะอาสาเป็นหนึ่งทางเลือกให้คนไทยครับ
พรรคสร้างอนาคตไทย ในการทำงานของเราครับ ผมเรียนว่า เราจะไม่ซ้ายสุดขั้ว เราจะไม่ขวาสุดโต่ง เราจะไม่โกง ไม่ปล้นชาติ เราอาสาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คนไทยครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมขอถือโอกาสเชิญชวนทุกท่าน มาสร้างอนาคตไทยด้วยกัน
ด้านนายสุทินคลังแสงสสพรรคเพื่อไทยมองว่าการที่นายอุตมะอดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมาตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยพรรคใหม่นี้จะอยู่ได้หรือไม่ในช่วงเวลาที่ใกล้มีการเลือกตั้งใหม่ก็อยู่ที่การยอมรับของประชาชน และจะร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยได้หรือเปล่าก็ต้องดูจุดยืนทิศทางและนโยบายของพรรคสร้างอนาคตไทยก่อน ทั้งนี้ยังมองว่าการแยกตัวออกมาสร้างพรรคการเมืองใหม่ย่อมส่งผลให้พรรคพลังประชารัฐอ่อนแอในเชิงปริมาณ หลังจากนี้ต้องจับตาดูว่าจะมีสสจากพรรคพลังประชารัฐลาออกมาร่วมอีกหรือไม่ซึ่งจะทำให้สถานการณ์ในพรรคร่วมรัฐบาลอ่อนแอได้ครับ